โอ้ ปอปลาทำไมเยอะจัง โอ้โหเนี่ยดูน้องน้องชอบใจน้องชอบใจ เยอะไหมคะปลา ปลานี่มี คุณป้าให้อาหารโอ้โหปลาดู อือหือ
มาเลย
นี่นะคะมาดูน้ำ
อ้าวดึงกลับไปอีก
ปลาก็เยอะ
ไม่ยอมมามาทางนี้ลูก
น้ำก็เยอะนะคะ อ่าแม่น้ำป่าสัก
จะเดินกลับไปอีก
ช่วงนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะคะไหลไปเวียน บรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาข้างหน้านู้น ข้างด้านนู้นนะคะที่เรือลากจูงล่ม
ก็มันเคย
อ่าด้านนี้เป็นแม่น้ำป่าสักด้านนู้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาบรรจบกันตรงนี้แหละค่ะ
ไม่เคยเจอแบบนี้ไง มันไม่ยอมกลับมันจะเดินกลับไปมันจะลุย
แต่ไม่สามารถไปดูตรงน้ำวนได้ค่ะเพราะว่า อ่า
พี่วีพี่วีก็เดินข้ามกลับมา
มัน
ถ้าไม่อยากอยู่ก็ข้ามกลับมาลูก แต่น้องอ่ะ
ปลาเยอะไหมคะปลาเยอะปลาเยอะมากปลาตะเพียน
ไม่ใช่อะไร
ปลาตะเพียนเยอะจน
ถ้ามาพี่วีก็มา
จนมองไม่เห็นปลาสวายเลยนะคะปกติปลาสวายจะเยอะ
ยาย ยายถอดรองเท้าลงไปยืนบ้างดิ
นะถ้าน้ำไม่เยอะอย่างนี้ อันนี้น้ำเยอะมองไม่เห็นปลาสวายมีแต่ปลาตะเพียน เห็นไหมคะ เยอะมาก ถึงน้ำจะไหล แรงขนาดไหนแต่ปลาทำไม ยังทวนน้ำอยู่ได้เห็นไหม อยู่บริเวณหน้าวัดพนัญเชิงนะ วัดพนัญเชิง นะคะปลาโห เป็นล้านล้านตัวไม่รู้จะกี่ล้านตัว เห็นไหมคะ เยอะมาก เห็นไหมคะ โอ้ยิ่งยิ่งโยนอาหารให้ยิ่งขึ้นเยอะมาก เยอะมาก อ่า นะคะ มุมกว้างมุมสูง แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ